ค่ะ หญ้าน้องงัวก็หาหญ้าไปทุกมือทุก สวัสดีค่ะวันนี้ผมสองเสียทำดิน Channel จ้ะมื้อนี้ ก็สิมาตัดหญ้าให้น้องงัวค่ะอยู่ นี่ค่ะ ไปสวน ที่เฮาเลี้ยงน้องงัวเนี่ยค่ะสวนหวยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กะหญ้าในกระแทหน้าเนาะค่ะเนาะกะหญ้ากะสิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะกะสิหาไปเนาะค่ะ พอเพิ่นได้กินเนาะค่ะเนาะให้แล้วหมดไปมือมือวันวันไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยัง เอาขาดมานำ จะเสร็จหยัง นี่ค่ะ ลุงบากำลังตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเขากำลังสีเหลืองแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หญ้าน้องงัวก็หาหญ้าไปทุกมือทุกมือเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า หญ้าในสวนเฮากับบ่ปงเนาะค่ะเนาะค่ะบ่งอกเนาะค่ะ นี่ค่ะเราก็เลยมาลงมาหาหญ้าในกระแท่หน้า พอได้ไปให้เพิ่นได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยังพันได้ออกจากคอกอยู่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ค่ะยังหาหญ้าพันได้เนาะค่ะค่ะ นี่ค่ะ หา รอเล่มหญ้าในกระแท่หน้าเนาะจ้ะเนาะ พอให้เพิ่นได้กินเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ซ้ายแล้วเนาะค่ะเนาะยังพันได้พาเพิ่นออกมาเนาะค่ะน้องวัวน้องควายของเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ถือโอกาสลงมารอเขารอน้ำเฮานำเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างเนาะค่ะ ทางนี้ยังพันได้เคยมาเนาะค่ะเนาะแต่ยางมาบ่หอดเนาะค่ะ นี่ค่ะ อู้ลุงบัตรกำลังตัดอยู่ทางผลเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เมฆฝนเนาะค่ะบรรยากาศเมฆฝนก็หลายเนาะค่ะนี่ค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะกะ บ่หัวเพิ่นสิตกบ่เนาะจ้ะนี่ค่ะ บางส่วนเขาก็เกี่ยวเขาไปแล้วนะคะเนาะเขามาลีน้อยค่ะ เพิ่งเกี่ยวไปเนาะค่ะเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะกะเขาเขามาลีใหญ่เนาะค่ะค่ะ กำลังแต่นี่ค่ะ ประมาณกลางเดือนเนาะค่ะเนาะสิได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็เริ่ม สีเหลืองแน่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ เขาป้นกระไรเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ขึ้นโดขึ้นเดเต็มเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ เขาเพิ่นล้นในหน้าเฮาเนาะค่ะเนาะ ตอนน้ำท่วมเนาะค่ะก็สิเหลือแต่เพิ่นนี่ละจ้ะ ค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเคยว่าไว้บ่ไว้เนาะค่ะเนาะเก็บเพิ่นไว้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำเทิงๆนี่ก็เบิดเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะบกเบิดแล้วเนาะจ้ะบ่มีน้ำแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นปีแรกในรอบหลายปีเนาะค่ะเนาะที่ว่า ค่ะ เฮาได้เห็นเขาเห็นน้ำเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลายปีมาแล้วเนาะค่ะก็บ่เคยได้ มีเขาแบบนี้เนาะค่ะเนาะมีแต่แต่น้ำท่วม เสียหายเมื่อเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ กับปกติค่ะอ่าตอนแรกๆเพียก็ลงเพิ่นเนาะค่ะเนาะนานี้เนาะค่ะ บางส่วนก็ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็นี่ค่ะก็เป็นห่วงเป็นยังไงเฮาได้เห็นนี่เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ บางส่วนเพิ่นบ่ฟื้นค่ะเพียกินเพิ่นหลายก็สิเป็นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิอยู่จังซั่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ต่ำๆนะคะ เพียลงเพิ่นแต่ ช่วงแรกๆเนาะค่ะเนาะที่เคยให้เบิ่งเนาะค่ะเหลืองไปหมด ค่ะบางส่วนเพิ่นฟื้นจากเพียใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเป็นห่วงงอกงามให้เฮาได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังดีเนาะค่ะเนาะก็ มันก็สิเหลือไว้เฮาได้กินเนาะค่ะ กับปีนี้ก็เฮ็ดนาลำบากยากแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ต้นแล้วเนาะจ้ะ แรงแน่ค่ะแรงกระเพียลงเนาะค่ะเนาะ กว่าสิได้มาเป็นเขานี่ค่ะค่ะ หลุนไล่หลอบเนาะจ้ะ ในเวลาน้องวัวน้องควายออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สายแห้งแล้วค่ะ ไปเร็วเร็วลุงบัดก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องวัวของเฮาพอเพิ่นเร็วนะจ๊ะเนาะพูดเนาะค่ะ ไปหน่อยไปเร็ว น้องวัวของเฮาก็ลงหนาไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะแล้วแต่น้องควาย มันสารเนาะจ๊ะไปแต่แวว ไปไป มันนี้ก็แดดแดดเนาะค่ะแดดแดดแดดหกค่ะแดดว่าหอนแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมฆก็ลายเนาะจ้ะ เวลาแดดจะฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะไป หญ้าก็บ่ทันได้พอดอกจ้ะ เราจะไปตัดต่อเนาะค่ะเนาะ พอสายแห้งแล้วก็ต้องเอาเพิ่นออกไปก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ไปแต่แววเร็วเผายางเร็ว ค่ะ เพิ่นหาหญ้าก็เมื่อยนะจ้ะ ไปไปไป จ้ามาหอดสวนหวยเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปกินหญ้าไปกองไฟกองมันเนาะค่ะเนาะ ก็จะหาได้คนหากับเมื่อยเพราะคนหาแล้วจ้ะหญ้าก็หายากเนาะค่ะ แต่แมวก็กินอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ น้องวัวของเฮาก็ยังไม่ทันมีหญ้าหลายหรอกค่ะให้กินเล็กๆน้อยๆไปเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะลุงบากำลังแวะ ตัดต่ออยู่เนาะค่ะเนาะให้เพิ่นเนาะค่ะ อ้าวดอกบัวดอกบัวก็หากินเฟืองเนาะค่ะเนาะเฟืองไม้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะผลเบาโตกะกินอยู่ทางผลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หญ้าก็ลอยล้อลงไปทุกมือเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ลุงบัตรตัดก่อนเดี๋ยวไปหอบให้เพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะ พอได้กินแล้วมือไปเนาะค่ะ หาบรรหันบนนี้อย่างละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะมาให้เพิ่นกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเมฆฝนก็ดำขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะลายขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำห้วยก็หลายเนาะค่ะน้ำห้วยก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิเปล่งน้ำออกจากหน้าเพิ่นเนาะค่ะไก่เกี่ยวเขาเนาะค่ะก็ลงนึงก็มีฝนตกลงมาน้ำแน่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ น้องแต้วแววกินหญ้าคำใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะกว่าจะได้ออกจากคอกก็ซ้ายเนาะจ้ะ โอ้ยได้กินหญ้ากองใหญ่แห้งแต้วแววของเฮานี่หืมแต้วแวว นี่ค่ะ น้องเมาของเฮากะ นี่ค่ะไปน้ำอ่าเฮาแลนก็มาเมื่อย ค่ะบอกให้ทาอยู่นี่ก็บ่ทาก็แล่นไปแล่นมาเนาะจ้ะนี่ค่ะ มีค่ะน้ำมวยขึ้นมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ขึ้นมาสูงอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าค่ะเรามีฝนตกกะบ่โดนนะคะเดี๋ยวเพิ่นก็ ลดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศน้ำห้วยเนาะค่ะ ค่ะก็ ลายขึ้นมาเลย อ่า อ่า หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะกะจังซี่แหละค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นน้ำออกจากหน้าเนี่ยเตรียมเกี่ยวเขากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะฝนตกลงมาเนี่ยก็ทำให้น้ำเพิ่มขึ้นเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ เจ้ากล้วย เจ้ากล้วยนี่แล่น เร็วขนาดบอกให้ทาบ่ทาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าโอเลี้ยงเจ้ากาแฟเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บหญ้าละจ้ะเพราะว่า เพิ่นสิกินหญ้าเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะหญ้า ตัดมาได้ บ่หลายเนาะค่ะให้น้องควายเพิ่นแล้วก็ให้น้องงัวเล็กหน่อยนะคะมาตัดต่อในสวนนี่นะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ ลุงบัตรกำลังจะตัดอยู่พูนเนาะค่ะนี่ค่ะ พากันอยากจะกินอยู่ค่ะเนาะหญ้าน้อยๆนะคะ เดี๋ยวจะเก็บหญ้าให้เพิ่นละจ้าจ้ะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะให้ช่องของเฮาค่ะสุเศษน้ำดิน Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ